กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับแก้วครับเรื่องของมุมของข้อกฎหมายเรื่องนี้แก้วมองยังไงฮะ
คือในกรณีการวินิจฉัยโรคของแพทย์เราต้องให้ความเป็นธรรมก่อนนะครับว่า บางชนิดของโรคเนี่ยอาจจะวินิจฉัยด้วยการสอบถามได้แต่ว่าบางตัวอย่างก็อาจจะต้องมีการเข้าห้องแลบ ผมเข้าใจว่ากรณีของน้องเองเนี่ยเมื่อกายภาพภายนอกมันไม่สามารถดูได้ว่าเป็นรูมาตอยด์ก็ควรที่จะต้องมีการเข้าแลบ ดังนั้นการวินิจฉัยของโรคของหมอเนี่ยถ้ากระทำโดยการประมาทเลินเล่อมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญารักษาเกินกว่า 20 วันก็ประมาททำให้อันตรายสาหัสก็มีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 10 ปี นั้นคือในส่วนของความประมาทถ้าหมอประมาทนะครับ แต่อย่างนี้ครับพี่หนุ่มครับบุคคลทั่วๆไปไม่ทราบเลยครับว่าสลากที่ติดอยู่ในซองยา ประกาศของสาธารณสุขเรื่องมาตรฐานการให้บริการของสถาน พยาบาลเกี่ยวกับสลากยาเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ตอนปี 2565 ในข้อที่ 4 ว่า ในซองยาจะต้องมีการระบุอย่างน้อยนะครับต้องมีชื่อสถานบริการ และที่สำคัญต้องมีชื่อยาครับ
อืม
ในซองยานั้นหรือสลากยานั้นต้องมีชื่อยา
อืม
ต้องมีเบอร์ติดต่อ ทุกอย่างตรงนี้ถ้าเกิดซองยานั้นไม่มีการระบุชื่อรายละเอียดผู้ป่วยหรือไม่มีตัวยาแบบนี้มีความผิดครับ
ซึ่งอันนี้ไม่มีนะฮะ
ไม่มี
อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีชื่อยา
ครับ
นี่นะฮะ
คือกฎหมายฉบับนี้เป็นประกาศสาธารณสุขเรื่องมาตรฐานการให้บริการของสถานเกี่ยวกับ สลากบรรจุยาซึ่งเพิ่งออกมาปีที่แล้ว นะครับมีการประกาศใช้กันว่าสถานคลินิกต่างๆที่จะมีการจ่ายยาต้องมีการระบุชื่อยาอย่างน้อยมันมีหลายข้อนะครับวันเวลาหมดอายุรูปแบบของการกินการใช้อย่างต่างแต่ที่สำคัญคือต้องมีตัวยาครับ
ว่ายาอันนี้ชื่อยาอะไร
ถูกครับกินแบบไหนหมดอายุเมื่อไหร่ต้องมีการเขียนไปในซองยา
หมดอายุเมื่อไหร่ แต่อันนี้ไม่มีเลย
ครับ
เนี่ยฮะสลากบนซองยาต้องมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
ชื่อที่อยู่ร้านยาวันที่จ่ายจำนวนยาข้อบ่งใช้เนี่ยนะฮะชื่อยาและความแรงชื่อสามัญชื่อการค้าลายมือชื่อเภสัชต่างๆนานาเห็นไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือขนาดเภสัชเขายังต้องมีเลยเพราะฉะนั้นคลินิกโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทั้งหลายที่ดูรายการโหนกระแสอยู่นะฮะไปหาคุณหมอ
ใช่ครับ
แล้วคือคุณหมอจ่ายยามาคลินิกจ่ายยามาโรงพยาบาลจ่ายยาถ้าเกิดไม่มีชื่อยา พ่อแม่พี่น้องสามารถถามเขาได้เลยนะว่าทำไมถึงไม่เขียน
ถูกครับ
คุณหมอเขียนหน่อยว่ายาอะไร คือเท่าที่ผมทราบมามันจะมีแค่ประเด็น2ประเด็นในเชิงลึกอันนี้ผมขอโทษนะอาจจะไม่จริงจะมาผมปากหมาก็ได้ บางคนก็บอกว่าที่ไม่เขียนไปคือหนึ่งเขียนไปก็เท่านั้นแหละชาวบ้านไม่รู้หรอกเขียนไปก็เท่านั้น
ใช่ครับ
จะเขียนไปทำไมเสียเวลา
ครับ ครับ
อันดับแรกนะอย่างนั้นอันดับที่สอง เขียนไปเดี๋ยวมันรู้ชื่อยาแล้วมันไปซื้อเอง
อืมก็อาจจะเป็นไปได้
แล้วไม่กลับมาซื้อกับโรงพยาบาลหรือไม่กลับมาซื้อกับทางฝั่งของคลินิกอีก ขาดรายได้ของกู
ครับ
ก็มีแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ไม่ได้โทษหมอทุกคนนะฮะแต่มันมีช่องว่างเหมือนกันแบบนี้ถ้าเกิดคุณหมอดูอยู่หลายท่านคุณหมอดีๆมีเยอะนะผมกราบขออภัยตรงนี้ด้วยจริงๆผมเข้าใจเลยว่าพอพูดเรื่องประเด็นหมอเนี่ยมันอ่อนไหวมาก
ครับ ครับพี่
ผมทำมาหลายครั้งแล้วบางครั้งก็ทำให้คุณหมอหลายคนไม่สบายใจนะครับว่าอุ๊ยจริงๆแล้วหมอไม่ได้เป็นอย่างนั้นเข้าใจครับแต่มันมีเหตุเฉพาะจริงๆ เหมือนกันนะฮะ ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ในแต่ละองค์กรเนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไรนะคำว่าองค์กรไม่ได้ผิด มันจะมีประเด็นเรื่องของคนในองค์กรและเป็นแค่บางคน นะฮะแต่บางครั้งเนี่ยองค์กรใหญ่คนที่ไปกระทำความผิดสุดท้ายทำผิดแค่คนเดียวมันทำให้ปลามันเน่าทั้งห้องอ่ะ
ครับ
มันก็กลายเป็นแบบเหมือนอ่ะอย่างวงการตำรวจตำรวจที่ดีก็มี
ครับ
องค์กรก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ตำรวจบางนายไปทำเรื่องที่ไม่ดีไม่งามสุดท้ายคนก็ไปเหมาเรื่องตำรวจ อันนี้เหมือนกันนะฮะหมอที่ดีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะฮะ
ครับ
แล้วบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวหมอก็จะช่วยกันนู่นนี่นั่นแต่วันนี้ผมคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าอันนี้มันได้อันนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะ